สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ map Erangel เนี่ยฮะจะมีกิจกรรมมาใหม่นะครับ จะเป็นวิหารจักรพรรดินะครับ ในวิหารจักรพรรดิเนี่ยก็จะมีของ drop มากมายนะฮะ ดูอย่างใน map นะครับ ถ้าวิหารจักรพรรดิเนี่ยอยู่ใกล้ลานเครื่องบินนะครับ ก็จะมีวิหารที่เปิดแล้วนะฮะแต่วิหารที่อยู่ไกลออกไปเนี่ยก็ต้องรอเวลานับถอยหลังนะครับ แล้วก็ไอเทมใหม่นะฮะก็จะเป็นไอเทมคล้ายๆของสไปเดอร์แมนนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าตะขอเกี่ยวนะฮะนี่ครับเวลาเรากดใช้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสิงโตตุ้งแช่นะฮะเป็นพาหนะ ขับสองนะฮะไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ แปดสิบ ถ้าเร่งความเร็วก็ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ กระโดดได้ นะฮะเร่งความเร็วไปละ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็กระโดดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงที่ชุบนะฮะก็จะมีภารกิจใหม่นะฮะ ก็คือเวลาที่เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ย ถูกกำจัดนะครับ เราก็สามารถที่จะทำภารกิจเนี่ยคือล้างแค้นได้เขาก็จะเผยตำแหน่งของศัตรูคร่าวๆว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ยครับ ที่รับภารกิจก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ครับ สิงโตเนี่ยชนคนไม่ตายนะฮะอย่างในตัวอย่างเนี่ยฮะลองแล้วนะครับคือไม่ตายนะครับ แค่กระเด็นนะฮะ ในวิหารจักรพรรดิเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นว่าวนะครับที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับแล้วก็ยิงลงมานะครับ จะมีเป็น กล่อง drop item นะครับ ในกล่องนี้ก็จะ drop พวกตะขอเกี่ยวพวกปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพวิหารจักรพรรดินะครับแต่ละจุดนะฮะ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ก็น่าจะสนุกเพิ่มขึ้นนะครับ ในการอัปเดตครั้งใหม่รอบนี้นะฮะ